ทดสอบโอเค วันนี้จะมา ทดสอบไมโครโฟนนะครับไมค์คอนเดนเซอร์นะครับที่ใช้สำหรับอัดเสียงในห้องอัด home studio นะครับ ระหว่างไมค์ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นไมค์ราคาถูกนะครับผมซื้อมา หลายปีแล้วราคาประมาณ 1,900 บาทนะครับไมค์ตัวนี้ กับ ไมค์อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นของ RODE NT1A นะครับอันนี้จริงๆของ RODE NT1-A ก็เปิดตัวมาหลายปีแล้วนะครับช่วงเปิดตัวใหม่ก็ราคาประมาณหมื่นต้นๆแต่วันนี้ผมได้มาในราคา ประมาณ 7,000 บาทนะครับก็เลยจะมาลองเปรียบเทียบดูว่าระหว่างไมค์ตัวนี้กับ RODE AT1A เสียงมันจะแตกต่างกันยังไงนะครับราคามันแตกต่างกันนะก็เทียบได้ว่าของถูกแล้วก็ของที่แพงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ แพงขึ้นมาระดับประมาณเกือบหมื่นนะครับ การทดสอบผมก็จะต่อไมค์คอนเดนเซอร์เข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับอัดเสียงโดยใช้โปรแกรม Cubase ต่อจากไมค์คอนเดนเซอร์ก็จะผ่านไปที่Audio Interface นะครับอันนี้ใช้ของ Focusrite นะครับ Scarlett 18i20 นะครับต่อจาก Audio Interface ก็จะ เข้าที่คอมนะครับใช้โปรแกรม Cubase อัดเสียง ไมค์ตัวแรกนะครับจะใช้ไมค์ ราคา 1,900 บาทนะครับยี่ห้อ VXMBA นะครับ ลองฟังเสียงดูนะครับ
เธอคือสุดที่รัก รักที่สุดคือเธอ รักจนนอนละเมอ พร่ำเพรื่อถึงเธอทุกคืนหลับหลับตื่นตื่นยังฝัน ฝันเห็นแต่เพียงหน้าเธอคงเป็นเพราะฉันรักเธอ รักเธอรักเธอที่สุด
นี่คือไมค์ตัวแรกนะครับที่ทดสอบต่อไปมาดูตัวที่แพงขึ้นมาราคาเกือบหมื่นนะครับของ RODE NT1A นะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนอุปกรณ์ แป๊บหนึ่งนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมแต่จะเปลี่ยนแค่ตัวไมค์นะครับ ทีนี้มาฟังเสียงไมค์ของ ไมค์คอนเดนเซอร์ของ RODE NT1A นะครับ ทุกอย่างผมตั้งค่าเหมือนกันหมดนะครับ
เธอคือสุดที่รัก
เอาใหม่ขึ้นผิดคีย์
เธอคือสุดที่รัก รักที่สุดคือเธอ รักจนนอนละเมอ พร่ำเพอถึงเธอทุกคืนหลับหลับตื่นตื่นยังฝันฝันเห็นแต่เพียงหน้าเธอคงเป็นเพราะฉันรักเธอรักเธอรักเธอที่สุด เธอคือสุดที่รัก รักที่สุดคือเธอ รักจนนอนละเมอพร่ำเพอถึงเธอทุกคืนหลับหลับตื่นตื่นยังฝันฝันเห็นแต่เพียงหน้าเธอคงเป็นเพราะฉันรักเธอรักเธอรักเธอที่สุด
เป็นยังไงกันบ้างครับ ฟังเสียงไมค์ทั้งสองตัวนี้แล้วท่านมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ